เชิญครับทั้งสองทีมเชิญครับ
เดินมาแล้วครับ บันแว้งกับบันสีฐานครับ เบื้องไปบันแว้งนะ
ห่างๆกันเด้อห้ายกไม่ยกขาที่สำคัญ อย่าเสียงตาไปแนมกันเด้อมันสิลืมทาเต้น พี่น้องบันแวงจะเป็นจะเป็นแนวบนรถเมืองนะมันสิลืม เออจะเป็นแนวบันทิฐานสิลืม ผู้ที่อยู่ในผู้อยู่ในเพลงเราสามารถปรบมือเต้นไปได้เลยนะครับเต้นไปกับเพลงได้เลยนะครับไม่ห้าม เฮ้อเฮ้อ
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแดงโอ้สาวแดงบ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้แลบ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ ท้องเป็นที่อายก็ฝากนับน้องฝากไว้ที่โปรดสงสารปราณีเห็นใจ ให้จากบ้านนา มาน้องฟังกับน้องความหาให้สดใส ยังแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือที่ว่ายากจน คนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่ง ทองแพงอายขอ จะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องคงรอวันนั้น วันว่า ได้มาพบคนงามคือสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญโอ้ไอ้นา ป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา งามสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ ท้องเป็นสีไอายขอฝากทักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้จากบ้านนา หาน้องฟังปากน้องความหา ให้สดใส งานแต่น้องคนดี โอเห็นใจ ที่ว่าอายากจน คนบ่ มี ไอ้จากอายทองไปขอแต่งกระดองแพงอายทองจะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องคืนนอวันนั้น วันวิวาห์ สาวลาวอิ่มใจ ขันมือนั้นเราจะทอดบ่ว่า ได้แฟนไทยมันทอดสาวไทยฉันเดยังใจอายสิลืมสาวลาว ลมวอยวอยถึงใจลอยขึ้นหอดผู้บ่าว เบิ่งลำคองพัดพองไหลลงยาวยาวย่านคือหัวใจผู้บ่าวย่านคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดองของสาวลาวบ่าวไทยลำคงหรือสิมาสนใจ กันใจแล้วละเพียงเล่ากับไทยบ่มีกฎหมายที่กันใจสองเฮาบ่มีกฎหมายที่กันใจสองเฮา ลมวอยวอยถึงใจลอยขึ้นหอนฟ้า เบิ่งลำคองพัดโคงไหลลงยาวยาวย่านคือหัวใจผู้บ่าวย่านคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทย ลำโพงหรือสิมาสนใจ กันใจแน่ละเพียงเล่ากับไทยบ่มีกฎหมายที่กันใจสองเฮาบ่มีกฎหมายที่กันใจสองเฮา
อ่าสวดสวดเลยพี่น้องสวดสวดแห้ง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  โอ้ยโถ นี่คืออีกคู่หนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งจากพี่น้องบ้านแวงกับพี่น้องบ้านสีถานโมสิบพี่น้องบ้านแวงใส่เวลาใส่เวลาฝึกซ้อมโดนบันได ฮะ เอาว่าได้ถาม ถามผู้นี่อาคะแนนแล้ว ใส่เวลาโดนบันได ใส่เวลาอาทิตย์หนึ่งป้าดอาทิตย์หนึ่งได้ขนาดนี้นะ ถ้าเป็นสองอาทิตย์นี่ได้ครั้งคนนี้ ถ้าสามอาทิตย์ครั้งคนนี้ถ้าสี่อาทิตย์ผมมีผู้ใดมาสอบเลย นี่นะครับหนึ่งอาทิตย์ครับของพี่น้องบันแวงพี่น้องบันสีฐานหมู่สิบ ใส่เวลาเดินมาไหน ใส่เวลาเดินมาไหนก่อน
สองเดือนจ้า
โอ้ย โอ้เห็นอย่างเลยบอก เอาเวลาไหนไปซ้อมสองเดือนยังมือแรกนี่ยังมือซ้อม
ยามแลงจ้า
โอ้ยพวกเห็ดเขาเห็ดน้ำให้ผัวให้ลูกกินได้บอก เออ ไปสี่โมงแรกเลือกจักโมง เพราะว่าสิให้กรรมการเพิ่นใช้ประกอบในการพิจารณาการให้คะแนนเพิ่นว่าพี่น้องบรรทิฐานนี่ไอ้ซ้อมสี่โมงแรก เลิกจักโมง เลิกหาทุ่มโอ้ยโอ้ยหาโมงแรงโอ้ย หูฝาด ใส่เวลาสองเดือนไปซ้อมอยู่ใส่
ของทุนจ้ะ
กองทุนโมเสีย อาพอกำนันเพิ่นไปเบิ่งจะเทือบ่ ไปซ้อมซื่อๆเพิ่นสนับสนุนในบ่พอกำนันนั่น สนับสนุนอยู่นะถ้าบอกว่าบ่สนับสนุนเดี๋ยวนี้โทรหาพอกำนันเดี๋ยวนี้เลย สนับสนุนอยู่นะพอนี้บรรลุสนับสนุนบ่ทางนี่
จ้า
สนับสนุนเป็นอีหยัง
สปอนเซอร์จ้า
สปอนเซอร์คืออีหยัง
คือเงินมาร่วมลงทุนจ้า
ลงทุนเฮ็ดหยัง
ลงทุนซื้อกับข้าวซื้อเช่าชุดอิหยังอันทุกอย่างจ้า
ซื้อข้าวเผาไปเฮ็ดอีหยัง
มาให้นางรำกินจ้า
โอ้เจ้าบ่ค่าเลยเนาะ เป็นตาเจ้าได้คะแนนหลาย ป้าถูกบ่มีค่าพี่น้องมันเรื่องผมให้เจ้าของเลยนี่ เดี๋ยวแม่หาอุทิฐานอีกจักบาทก่อน ผู้ใดเนาะอันแม่ผู้ซอยบ่ไปถามเล่าดอกเราบอกเก่ง นี่ถามอีแม่นี่อีแม่ พอกำนันเพิ่นซอยอีหยังแม่
ซอยดูแลเครื่องน้ำเครื่องดื่มจ้ะ
ซอยดูแลเครื่องน้ำเครื่องดื่มเอาคำถามนี่เครื่องดื่มนี่เพิ่นซื้อหยังให้กิน
ก็สปอนเซอร์จ้า
เพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อเหล้าซื้อเบียร์ให้แน่บ่
บ่จ้าบ่บ่ซื้อ สปอนเซอร์
แม่นบ่เมื่อนั้นผมไปจอบเบิ่งยังคือจะเห็นขวดเบียร์ตั้งอยู่หม่องซ้อมอยู่ซั่นน่ะหมู่สิบนั่นน่ะ
จ้ะบ่บ่จ้ะบ่มี
เอาเราขวดเบียร์ขวดนั้นผู้ใดเอาไปกินซั่นน่ะ
บ่รู้แล้วค่ะ
มีผู้ใดกินยกมือขึ้นนี่นั่งล่ำไปกินเบียร์มันยกมือขึ้น พญาธาตุบ่เอาพญาธาตุบ่เอา นั่งล่ำผู้ใดกินเบียร์มันยกมือขึ้น บ่มีนั่นน่ะปาดผมเมื่อจะของเนี่ย มาคักมาเนี่ยแท้นะครับเขาบอกว่านี่ตำบลดงลิงเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดถ้าไม่มียาเสพติดหรือมีของมึนเมาเข้าไปทั้งช่วงซอกกันเพิ่นหักคะแนนทันทีเลยที่ผมถามท่านถามอย่างไรเพิ่นหักคะแนนพากันเต้นดีคักโหด <laughs> นะครับเอาเสียงปรบมือให้อีกสองทีมครับอีกรอบหนึ่ง เนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอดขออนุญาตขอบคุณครับเข้าประจำที่ครับขอบคุณมากนะครับ เอา เอา ไอ้จังไงระหว่างสิหักคะแนนครับครับผู้ชม เอาก็จากข้างออกเอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อบัดนี้เอาเด้อเอาเด้อ นี่เห็นว่าท่านคงท่านคงพัฒน์นนดีนนดีราชเนี่ยนะครับท่านสุภัตรา